สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้จะมาแนะนำรูปที่ 5 ของ A minor pentatonic นะครับ โดยเราจะเริ่มนิ้วกลาง ถ้าเราเริ่มนิ้วกลางให้มันจำรูปร่างอย่างมีระเบียบก่อน จะจำง่าย ถ้าเราใช้นิ้วอื่นในการจำในครั้งแรกๆ เราอาจจะจำยากขึ้นนะครับ ฉะนั้นทางตีลังกาก็จะบอกว่าเราควรจะเริ่มนิ้วไหนเป็นบรรทัดฐานก่อนนะครับ อันนี้คือสายเรามาเริ่มต้นรูปที่ 5 ของ A minor pentatonic นะครับ ก็คือเริ่มต้นนิ้วกลางนะครับเฟสที่ 15 สาย 6 นะครับ แล้วก็มาเฟสที่ 17 สาย 6 ครับ แล้วก็มาสาย 5 เฟสที่ 15 ครับ แล้วก็มาสาย 5 เฟสที่ 17 ครับ แล้วต่อมาก็คือมาสาย 4 เฟสที่ 14 ครับ แล้วก็มาสาย 4 เฟสที่ 17 ครับ แล้วก็มาสาย 3 เฟสที่ 14 ครับ แล้วก็มาสาย 3 เฟสที่ 17 ครับ แล้วก็มาสาย 2 เฟสที่ 15 ครับ แล้วก็มาสาย 2 เฟสที่ 17 ครับ แล้วก็มาสาย 1 เฟสที่ 15 ครับ แล้วก็มาสาย 1 เฟสที่ 17 ครับ นะครับ อันนี้คือรูปที่ 5 เราจะสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นที่นิ้วกลางนะครับ สูตรของมันก็คือที่เราจำคือ 3 3 4 4 3 3 ไหมฮะ 3 3 4 4 3 3 โดยเราจะเริ่มต้นที่นิ้วกลางเพื่อจัดระเบียบเวลาเป็นสีเนี่ย มันจะเป็นสีทางด้านต่ำพอดีก็คือเอานิ้วชี้มารับนะครับ ไม่ต้องมาเลื่อนอะไรอีก อันนี้คือรูปที่ 5 นะครับ 3 3 4 4 3 3 คราวนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมคือ ตรงนี้เป็นรูปหนึ่งอีกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าช่อง 12 คือสายเปล่า อันนี้ก็คือ 3 5 ที่ผมเคยบอกมาก่อนหน้านั้นว่าเราจะคิดเสมอว่าอันนี้เป็นช่อง10จากช่อง 13 คือช่อง 1 นะครับ แล้วก็จะคือ 3 5 7 9 อีกแล้ว อันนี้เป็นยังไงครับ เรามาเริ่มรูปหนึ่งอีกแล้วนะครับ นี่ครับ รูปร่างเหมือนกันเลยครับเพียงแต่เสียงมันสูงขึ้นมานะครับ ในเมื่อตรงนี้คือรูป1นะครับตรงนี้คือรูปที่5ที่เราเล่น แล้วตรงนี้คือสายเปล่าเปรียบเสมือนสายเปล่า ในเมื่อตรงนี้คือรูปที่1วนกลับมาตรงนี้ก็น่าจะเป็นรูปที่5ใช่ไหมครับ เพราะตรงนี้เปรียบเสมือนช่อง12ใช่ไหมฮะช่อง12ฉะนั้นรูปที่5ก็จะมาโผล่ที่นี่ นะครับ นี่1แล้วก็5นะครับใช้นิ้วกลาง นะครับ2 3 4 3เหมือนกับตรงนี้เลย เห็นไหมครับ